ทั้งประเด็นที่บอกว่าเอ๊ะดูเหมือนรัฐบาลทำไมเราไม่ค่อยออกมาพูดอะไรเลยดูล่าช้าดูนิ่งเกินไปไหมหรือแม้แต่เรื่องของสิบแปดทหารกัมพูชาที่มีภาพเราเนี่ยบอกว่าเราดูแลเขาเป็นอย่างดีหาข้าวหาน้ำให้กินมีเสื้อผ้าใหม่ให้เปลี่ยนอาบน้ำอาบท่าเตรียมจะส่งตัวกลับกัมพูชาอยู่แล้วแต่ด้านกัมพูชาเนี่ยเขาออกมาให้ข่าวว่าเราเนี่ยไปลักพาตัวเขาเราไปจับเขาเป็นตัวประกันอุ๊
ค่ะ อืม ก็เล่าเป็นตุเป็นตะเลยเออ
พยายามจะหาวิธีการเจรจาช่วยเหลืออยู่เพราะฉะนั้นก็เลยจำเป็นจะต้อง จะใช้คำว่าอะไรดีคะเชิญตัวเอาไว้ก่อนอะ
อืม
เพื่อที่จะให้มีหลักฐานให้แต่ละคนเนี่ยยืนยันนะคะว่าไม่ได้เป็นการลักพาตัวแล้วก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีเอาหลายประเด็นวันนี้บิ๊กเล็กค่ะพลเอกณัฐพงษ์นาคณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพูดถึงกรณีที่ทางด้านของฮุนมาเน็ตก่อนเลยค่ะนายกกัมพูชาเรียกร้องบอกไทยปล่อยตัวทหารกัมพูชาที่ไทยควบคุมตัวอยู่ได้ไหมคือยืนยันแบบนี้ไทยเราดูแลให้เป็นอย่างดีให้อาบน้ำอาบท่าแปรงฟันหาข้าวหาน้ำให้กินเสื้อผ้าใหม่เราจัดหาไว้ให้ฝ่ายไทยเตรียมจะส่งกลับอยู่แล้วค่ะแต่ปรากฏเมื่อวานนี้เลยที่มีผู้นำกัมพูชามากล่าวหาบอกไทยเป็นผู้ลักพาตัวทหารของเขาเราเลยจำเป็นต้องนำตัวมาสอบถามเพื่อบันทึกคำเป็นปากคำอะค่ะบันทึกปากคำทหารเหล่านี้เอาไว้ก่อนท่านบอกอาจจะดูล่าช้าไม่ทันใจนะแต่เราจำเป็นต้องเอาความจริงเข้าตอบโต้ค่ะ
ปัจจุบันนะมีทหารกัมพูชาที่อยู่นอกพื้นที่นะครับ นอกพื้นที่ก็คือ เป็นทหารที่ปกติไม่อยู่นะครับ มาเพิ่มเติมกำลัง แล้วพอ เกิดการปะทะนะครับ มีส่วนหนึ่งนะก็หลงอยู่ในพื้นที่นะครับ หลงอยู่ในพื้นที่ของฝ่ายไทย เราจะเข้าเราจะแจ้งให้เขานะครับออกมาแล้วเราจะควบคุมตัวแล้วก็ ทำการส่งกลับนะครับ ด้วยหลักมนุษยธรรมนะครับ จริงๆแล้วก็ต้องขออภัยอีกเหมือนกันว่า สื่อมวลชนอาจจะไม่ค่อยถูกใจนักที่ว่าเขาทำกับเราแบบนั้นนะครับ แล้วเรายังมีมนุษยธรรมนะครับ เพราะฉะนั้นที่บอกอยู่เสมอนะครับว่าเราจะสู้กับการบิดเบือนเนี่ยด้วยข้อเท็จจริงด้วยมนุษยธรรมนะครับ ถึงแม้เขาจะผิดเขาจะไม่มีมนุษยธรรม เขาจะผิดผิดหลักกฎหมายนานาชาติก็ตาม
อ่ะนี่แหละค่ะส่วนกรณีที่กัมพูชานำคณะทูตแล้วก็สื่อมวลชนต่างประเทศนะคะไปดูพื้นที่ว่าในส่วนของฝ่ายไทยเนี่ยได้มอบให้กองทัพบกเร่งดำเนินการนะคะแต่พบว่าทูตทหารต่างประเทศยังไม่พร้อมค่ะซึ่งก็อยากให้ไปพร้อมกันนะคะแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือต้องมั่นใจก่อนนะคะว่ากัมพูชาหยุดยิงจริงๆดังนั้นเมื่อวานกัมพูชาเขามั่นใจว่าเราไม่ยิงเขาถึงกล้าที่จะพาทูตเนี่ยเข้าไป
อืม
อืม
จากการประสานเนี่ยเนื่องจากผู้ช่วยทหารนะครับ บางประเทศที่ยังไม่พร้อมเราอยากจะให้ไปพร้อมๆกันนะครับและอีกประการหนึ่งคือเราต้องมั่นใจก่อนว่า กัมพูชาเขาหยุดยิงจริงๆนะครับการที่กัมพูชาเขามาได้เลยเนี่ยแสดงว่าเขามั่นใจว่าเราหยุดยิงนะครับเขาถึงพามาตามแนวชายแดนแต่เราอ่ะไม่มั่นใจนะครับว่าเขาหยุดยิงจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเมื่อวานเนี่ยเขาพาผู้ช่วยทหารมาเนี่ยแสดงว่าเขาคงไม่กล้าที่จะยิงแล้วแล้วเราก็ถึงได้คิดที่จะเข้าไปเพราะว่าเราพาเข้าไปเนี่ย ผู้ช่วยทหารทุกคนต้องปลอดภัยด้วยนะนะครับเพราะเราประกันได้ว่าเราไม่มีไม่มีการที่จะละเมิดการหยุดยิงอยู่แล้วนะครับแต่เราไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะละเมิดการหยุดยิงหรือเปล่าถ้าเราพาผู้ช่วยทหารเข้าไปเมื่อวานเนี้ยนะครับแล้วเกิดมีการ ยิงขึ้นมานะครับ เราก็จะทำให้เราต้องรับผิดชอบต่อการเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปด้วยนะครับ
ส่วนช่วงนี้ที่ไม่มีการใช้อาวุธแล้วไม่มีเหตุปะทะแล้วเนี่ยถือเป็นสัญญาณที่ดีขึ้นไหมบิ๊กเล็กก็บอกว่าใช่นะคะแต่ว่าการจะพาทางทูตเนี่ยไปคือถ้าหากว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยยังมีการยิงหรือมีการละเมิดข้อตกลงชาวโลกก็คงจะรับไม่ได้ไทยเราเลยไม่อยากประมาทค่ะก็เน้นย้ำให้กองกำลังที่อยู่ตามแนวชายแดนอย่าประมาทจนกว่าสถานการณ์จะชัดเจนเพราะฉะนั้นมั่นใจว่าไทยไม่เสียเปรียบนะหลายคนบอกว่าช้าไปหรือเปล่าที่เราจะชวนทูตไปลงพื้นที่ท่านบอกไม่ช้านะคะกองทัพบกเนี่ยมีการแถลงข่าวเรื่องการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงไปแล้วแล้วก็มีการส่งข้อมูลนะคะให้กับผู้ช่วยทูตทหารไปแล้วเรียบร้อยอย่างเช่นถ้าหากว่ามีผู้ช่วยทูตทหารสิงคโปร์เขาไปดูพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาไปแล้วใช่ไหมคะไปพร้อมกับกัมพูชาค่ะที่กัมพูชาบอกว่าหยุดยิงแต่ผู้ช่วยทูตทหารสิงคโปร์ในไทยเนี่ยก็ได้รับข้อมูลเหมือนกันว่ามีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงสิงคโปร์เขาต้องไปคุยกันละด้วยเหตุด้วยผลคนหนึ่งรับข้อมูลจากเราคนหนึ่งลงพื้นที่ไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ส่วนจำนวนผู้ช่วยทูตทหารนะคะ
อืม
ที่จะเดินทางไปกับฝ่ายไทยในวันพรุ่งนี้คุณผู้ชม
ใช่
ยังตามตัวเลขที่แน่นอนไม่ได้นะคะ แต่ก็น่าจะมีมากกว่า สิบห้า ประเทศนะคะ ตอนนี้ก็คือรอการตอบรับเพิ่มเติมอยู่นะคะ บิ๊กเล็กพูดถึงข่าวดีด้วย
อืม
ที่นักกอล์ฟไทยมือระดับต้นของโลกเนี่ยนะคะ ช่วยโพสต์ให้กับประเทศไทย บอกว่ารู้สึกมีกำลังใจขึ้นเลยอืม
อืม
เมื่อเช้านี้ผมได้รับข่าวที่ดีมากๆนะครับที่แม้กระทั่งนักกีฬากอล์ฟของประเทศไทยในมือต้นๆของระดับโลกนะครับน้องจีโน่นะครับก็ยังช่วยโพสต์ให้นะครับทำให้รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมามากว่าไม่ใช่กองทัพอย่างเดียวนะครับทุกภาคส่วนก็เข้ามาช่วยเพราะฉะนั้นผมอยากจะขอเชิญชวนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่าเราต้องแสดงพลังแสดงความสามารถว่า สื่อมวลชนไทยนะครับสามารถตอบโต้กัมพูชาได้นะครับ
อยากให้คนไทยช่วยกันแล้วก็สื่อช่วยกันด้วยเพราะว่าท่านบอกทหารเนี่ยไม่ได้ถูกฝึกมาให้ตอบโต้ข่าวอะไรแบบนี้ค่ะทหารถูกฝึกมาให้ทำงานก็เลยชวนสื่อมวลชน
อืม
มาแสดงขีดความสามารถกัน บุษบาเธอต้องแสดงขีดความสามารถนะคะ คือตอบโต้กัมพูชาเอาแบบสมน้ำสมเนื้อไปเลย
รับทราบค่ะ
ท่านบอกท่านเองยินดีสนับสนุนเรื่องข้อมูล
ค่ะ
สื่อตอบโต้
ได้ค่ะ
พี่หนึ่งพร้อมมากเชื่อไหมคุณผู้ชมโอ้ทีนี้ในส่วนของสบทกค่ะท่านยอมรับว่ายังมีข้อผิดพลาดน้อมรับคำตำหนิ
พร้อมมาก
การประชุมวันนี้แหละเดี๋ยวจะมาคุยกันว่าทำยังไงที่จะส่งสารสื่อไปถึงสื่อมวลชนได้ให้มากที่สุด จะทำแบบบูรณาการแล้วก็ขอบคุณที่ผ่านมาด้วย ที่ให้ข้อมูลตำหนิติติงมาท่านบอกว่าท่านรับฟังไว้หมดเลยนะคะ ยังคงย้ำว่าสบทกเป็นนกลไกของรัฐบาล คือบางครั้งโซเชียลเขาก็ตำหนิบอกว่าทำไมรัฐบาลไม่ทำอะไรเลยท่านเลยบอกว่าชี้ไปที่ตัวท่านเองผมนี่แหละรัฐบาลอ่ะฟังตรงนี้กันหน่อยค่ะ
อืม
ก็ผมนี่แหละครับรัฐบาลทำมามาควบมาเป็น ส่วนหัวนะครับมาอำนวยการในส่วนของ หัวหน้าส่วนราชการต่างๆที่มาประชุมนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละส่วนราชการเนี่ยก็มาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเชิญประชุมนอกเวลาราชการเขาก็ยินดีประชุมนะครับแล้วก็นอกจากในส่วนราชการที่มาเป็นกรรมการแล้วนะครับถ้าผมอยากจะเชิญหน่วยอื่นที่ไม่ใช่ก็ทุกส่วนก็ให้ความร่วมมือ
เอาละบิ๊กเล็กรับปากแล้วนะคะว่าตอนนี้เนี่ยจะบูรณาการเรื่องของการสื่อสารให้ข้อมูลกับทางสื่อมวลชนจะได้แบบช่วยกันกระจายข่าวที่ถูกต้อง ท่านบอกว่ามารับข้อมูลจากผมได้เลย
ค่ะ
คืออะไรที่ออกมาจากผมจากสบทกเนี่ยขยายได้เต็มที่
ใช่
ตอบโต้ได้เต็มที่เอาให้สมน้ำสมเนื้อ
อืม นี่แหละค่ะคือสิ่งที่คนไทยต้องการก็คือเรื่องของข้อมูลข่าวสาร
ติดใจคำนี้มาก ในการตอบโต้เขาอะเพราะเขาเฟกนิวหนักมากจริงๆ
ถูกต้องค่ะ อืม